เสร็จแล้วค่ะ
โอ้โห สุดยอดไปเลยครับพี่ สมแล้วที่เป็นร้านทำผมชื่อดัง ชอบมากครับ
ขอบคุณมากเลยนะคะ
นี่ผมให้ทิป
ขอบคุณค่ะ
ไม่เป็นไร ตรงเนี้ยผมชอบ ขอบคุณครับ
รอบหน้ามาอีกนะคะ
<laughs> ไม่ผิดหวังครับ
<laughs>
แล้วเจอกันใหม่ครับ
ค่ะ
เยี่ยม เยี่ยมจริงๆบิวฝีมือเธอนี่ยอดเยี่ยมจริงๆ
ขอบคุณค่ะเฮีย
สมแล้วนะที่ฉันให้โอกาสเธอมาทำงานที่ร้านฉันเนี่ยฉันหวังว่าเธอจะตั้งใจทำงานให้ดีแบบนี้ตลอดไปนะ
ได้ค่ะเฮีย สวัสดีค่ะ คุณป้าทำอะไรดีคะ
ป้าจะมาทำผมไปงานวันเกิดลูกอะจ้ะ
ได้เลยค่ะ เดี๋ยวนั่งได้เลยนะคะ
ไม่ได้
เอ้า ทำไมล่ะคะ
ร้านเราไม่ต้อนรับลูกค้าระดับล่าง
เฮีย พูดแบบนี้กับลูกค้าได้ยังไงอะคะ
นี่บิวเธอคิดว่ายายป้าเนี่ยจะมีปัญญาจ่ายค่าทำผมร้านเราเหรออีกอย่างนะตอนนี้ร้านเรามีชื่อเสียงแล้ว เราจะรับลูกค้ามั่วซั่วไม่ได้ ต่อไปเนี่ยเราต้องรับแต่ลูกค้ามีระดับเท่านั้นเข้าใจไหม
ป้าอยากจะมาทำร้านนี้จริงๆทำให้ป้าเถอะนะ ป้าอุตส่าห์ตั้งใจจะมาทำไปเซอร์ไพรส์วันเกิดลูกอะจ้ะ
บอกว่าไม่ได้ก็คือไม่ได้ไงไปป้า ออกไปจากร้านฉันได้แล้ว
แต่ว่า
ไม่มีแต่ ฉันเป็นเจ้าของร้านบิวเธอเป็นลูกน้องเนี่ยมีหน้าที่ทำตามคำสั่งเท่านั้น นี่ป้า คนไล่ไม่ดีหรือไงไป ออกไปจากร้านฉันได้แล้ว นี่บิว จำไว้นะ ตั้งแต่นี้ไปเนี่ยร้านเราจะรับแต่ลูกค้าดังๆและก็คนรวยเท่านั้น เข้าใจไหม
ค่ะ
เข้าใจไหม
ค่ะ
เออ
อะไรของเฮียเขาวะ ป้าคะ ไปทำผมกันค่ะ
หนู แล้วเจ้านายของหนูเขาไม่ว่าเอาเหรอ
ถ้าเขาไม่รู้ค่ะ เจ้านายของหนูอะเขาออกไปข้างนอก ถ้าเรารีบทำเนี่ยเขาจับไม่ได้แน่นอนค่ะป้า ไปค่ะ
สวยมากจ้า ป้าชอบมากๆเลยจ้า
ก็เห็นว่าคุณป้าเนี่ยจะไปงานวันเกิดลูกสาวนี่คะ หนูเนี่ยตั้งใจทำให้เต็มที่เลยนะคะ รับรองงานเนี้ยคุณป้าสวยที่สุดในงานแน่นอนค่ะ
ขอบใจมากนะหนู เท่าไหร่จ๊ะ
<laughs> ปกติเฮียแกคิดอยู่ที่ 2,500 ค่ะ แต่หนูลดให้คุณป้าเหลือแค่ 250 ค่ะ
โอ้ยไม่ต้องลดหรอกจ้า นี่จ้ะ ป้าให้4,000เลยจ้ะ ป้าให้ทิปหนูด้วยนะจ๊ะ
โอ้นี่ คุณป้ามีเงินเยอะขนาดนี้เลยเหรอคะเนี่ย
ใครบอกว่าป้าไม่มีเลยจ๊ะ เจ้านายหนูน่ะเขามองคนไม่ออกเองต่างหาก ป้าไปก่อนนะจ๊ะ
ขอบคุณนะคะ
เฮ้ย นั่นมันยายป้าคนนั้นนี่หว่า ยายบิว นี่เธอกล้าขัดคำสั่งฉันเหรอ
เอ้าเฮียกลับมาแล้วเหรอคะ
นี่บิวฉันมีเรื่องจะคุยกับเธอ
เรื่องอะไรอะคะ
วันนี้เธอทำงานฟรี1 วันนะ
เฮียหมายความว่าไงอะ
เธอคิดว่าฉันไม่รู้เหรอ ว่าเธอเนี่ยขัดคำสั่งฉันทำผมให้ยายป้าคนนั้นน่ะ
เฮียคะแต่ว่าป้าเนี่ยเขาจ่ายเงินนะคะ
ฉันไม่สน ฉันสนแค่ว่าฉันสั่งอะไรเนี่ยเธอก็ต้องทำตามคำสั่งฉัน
เฮียคะฉันคิดว่าร้านของเราไม่ควรเลือกปฏิบัติกับลูกค้านะคะ
ฉันเป็นเจ้าของร้านฉันมีสิทธิ์ตัดสินใจ เธอเป็นแค่ลูกน้องเนี่ยไม่มีสิทธิ์ตัดสินใจแทนฉัน เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเธอขัดคำสั่งฉัน ก็ไม่ต้องเอาค่าแรง
เฮีย แบบนี้มันก็เอาเปรียบกันนะดิให้ฉันทำงานฟรีเนี่ยนะ
นี่บิว ถ้าไม่ใช่เพราะฉันเนี่ยเธอก็ไม่ได้มาทำงานตรงนี้หรอกหัดสำเนียกสำนึกบุญคุณฉันไว้บ้าง
ไม่ใช่เพราะว่าฝีมือการทำผมของฉันเหรอคะที่ทำให้ร้านของเฮียเนี่ยมีชื่อเสียงขนาดเนี้ย
โอ้โห นี่เธอทวงบุญคุณฉันเหรอ ฝีมือดีแต่ไม่มีที่ยืนเนี่ยใครก็จะไปอยากได้เก่งนะก็ไปเปิดร้านเองดิ
เฮีย
อ๋อจริงสินะที่แกเปิดร้านไม่ได้เนี่ยเพราะแกมันไม่มีปัญญาไงลำพังค่าแรงวันละ500เนี่ยจะไปเปิดร้านได้ยังไง อย่างแกเนี่ย มันก็เป็นลูกน้องไปจนวันตายนั่นแหละบิว <laughs> ขำว่ะ เจ็บ
หนูจ๊ะ
ป้าคะวันนี้ หนูทำผมให้ป้าไม่ได้หรอกนะคะพอดีว่าเจ้าของร้านเขาอยู่อะค่ะ
อ้าวทำไมล่ะ
ก็เมื่อวานเขาจับได้ว่าหนูทำผมให้ป้าค่ะ หนูโดนหักเงินค่าจ้างไปวันหนึ่งเต็มๆเลยค่ะ
ฮะ นี่ก็เท่ากับหนูทำงานฟรีอย่างนั้นเหรอ
นี่ป้ายังกล้าเข้ามาในร้านฉันอีกเหรอฮะ ฉันบอกแล้วไงว่าร้านฉันเนี่ยไม่ต้อนรับลูกค้าระดับล่าง บิวไล่ยายป้านี่ออกไปเลย
ไม่ไป ฉันจะมาทำผม
ฉันไม่ให้ทำ เมื่อวานเธอโดนหักเงินไปยังไม่เข็ดใช่ไหมนี่ถ้าวันนี้ขัดคำสั่งฉันอีกแล้วก็ฉันไล่เธอออกแน่
เฮีย ไล่ออกเลยถ้าร้านเองน่ะไม่มีเฮียหนูนี่สักคนหนึ่งน่ะร้านเองน่ะก็คงไม่ดังจนกระทั่งมีลูกค้าขนาดนี้หรอก
โอ้ยบิว ไล่ยายป้านี่ออกไปเลยนะถ้าแกยังอยากมีงานทำอยู่เนี่ย
นางหนูลาออกเลยเจ้านายแบบนี้อย่าไปทนร้านมันน่ะถ้าไม่มีช่างฝีมือดีอย่างหนูน่ะก็ไม่มีวันนี้หรอก
<laughs> ยายนี่มันไม่กล้าลาออกหรอกใครมันจะไปอยากตกงานตอนเศรษฐกิจแบบนี้แล้ว
ลาออกเลยนางหนูเดี๋ยวป้าเปิดร้านให้เอง
ป้าพูดจริงเหรอคะ
ป้าพูดบ้าอะไรเนี่ยอย่างป้าเนี่ยนะจะมีปัญญาเปิดร้านให้คนอื่นอ่ะ
ทำไมจะไม่มีถึงฉันจะแต่งตัวธรรมดาไม่อวดร่ำอวดรวยแต่ฉันก็มีมากกว่าแกละโว้ย
บริษัท BSC นี่ ป้าเป็นเจ้าของบริษัท BSC เหรอ
ฉันเป็นมากยิ่งกว่านั้นอีกฉันเป็นแม่เจ้าของบริษัท
อะไรนะ
นางหนูถ้าเองลาออกอ่ะป้ารับปากว่าป้าจะลงทุนเปิดร้านให้เองเองเลือกเอาว่าจะเป็นลูกน้องคนแบบนี้หรือจะเป็นเจ้าของร้านของตัวเอง
ฉันขอลาออกค่ะ
เฮ้ยบิว แกทำแบบนี้ไม่ได้นะเว้ย แล้วฉันจะหาช่างที่ไหนมาทำแทนแกวะนี่ตอนนี้ยังไม่มีใครทำได้เท่าแกเลยนะเว้ย
อ้าว เฮียเก่งไม่ใช่เหรอคะถ้าเฮียเก่งเนี่ยเฮียก็ทำเองสิคะถ้าไม่มีฉันสักคนเนี่ยฉันก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าร้านของเฮียเนี่ยจะเป็นยังไงไปค่ะป้า
เฮ้ยบิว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 เฮียขอโทษบิว บิว โอ้ยแล้วร้านฉันจะทำยังไงวะเนี่ย โอ้โหบิว เฮียขอโทษบิว โอ้โห ทำไงวะเนี่ย
เรียบร้อยแล้วค่ะ
โอ้โหย สุดยอดเหมือนเดิมเลยครับช่าง เข้าธีมฮาโลวีนพอดีเลย ดีนะเนี่ยที่ผมแวะมาทำร้านช่างเนี่ย ก็ช่างแถวบ้านผมน่ะ ไม่ได้เรื่องสักคนเลย
ขอบคุณมากเลยนะคะที่ชื่นชอบฝีมือการทำผมของฉันเนี่ยถึงขนาดตามมาร้านใหม่เลยอะ
แน่ เท่าไหร่ครับ
1,000ค่ะ
1,000ให้ทิปเหมือนเดิมครับ
โหขอบคุณมากเลยนะคะป๋าจริงๆเลยอะ
<laughs>
โอ้ย ตกใจหมดเลยค่ะ
อย่าลืมไปเที่ยวฮาโลวีนนะครับ
ค่ะ
ว้าว
อ่า
ว่าไงบิว ป้าจะมาทำผมไปงานการกุศลน่ะ
อืมสำหรับป้าเนี่ยหนูว่างเสมอเลยค่ะเอาทรงอะไรดีคะ
ทรงอะไรก็ได้แต่ขอที่เด่นที่สุดในงานได้ไหม
อืม ได้เลยค่ะป้าหนูขอบคุณป้ามากเลยนะคะที่ป้าช่วยลงทุนเปิดร้านให้หนูกิจการเนี่ยกำลังไปได้ดีเลยค่ะหนูอ่ะจะได้มีเงินมาคืนป้าเร็วๆไงคะ
โอ้ยไม่ต้องรีบคืนหรอก มีเมื่อไหร่แล้วค่อยมาคืนป้าป้าน่ะไม่ได้เดือดร้อนอะไร ขอแค่หนูทำผมให้ป้าตลอดไปก็พอ
อืมแน่นอนค่ะป้าแค่ทำผมอ่ะมันยังน้อยไปนะคะสำหรับที่ป้าเนี่ยเปิดร้านทำผมให้หนูแถมยังดึงหนูออกมาจากเจ้านายนิสัยไม่ดีอีก
ป้าเห็นว่าหนูเป็นคนดีมีฝีมือน่ะไม่อยากให้โดนเอาเปรียบจากคนแบบนั้นน่ะคนดีๆแบบหนูน่ะต้องได้รับโอกาสดีๆจ้า
ขอบคุณนะคะป้านั่งเลยค่ะเดี๋ยวหนูทำผมให้
จ้า